ใครมาพูดเมื่อวานเนี่ย ว่าเขาออกทางทีวีว่าพระไปด้วยออก ทางทีวีว่าอะไร คือใคร
ว่า ว่าถ้าเป็นพระอรหันต์แล้ว ต้องพระพุทธเจ้ารับรอง
เป็นพระอรหันต์
การ
ต้องพระพุทธเจ้ารับรอง
เจ้า รับรองจึงจะเป็นพระอรหันต์แท้จริง
นั่นฟังด้วย แล้วฟังว่าเป็นพระด้วยนะมาออกทางทีวี ออก ส่วนรวมให้คนทั้งหลายได้เห็นได้ยินได้ฟังทั่วถึงกัน ก็ออกทางทีวี ในเนื้อความของการออกนั้นว่า บรรดาพระอรหันต์ ที่เป็นพระอรหันต์ขึ้นมาต้องมีพระพุทธเจ้ารับรองว่า ถึงจะเป็นหันได้พูดง่ายๆก็ว่างั้นนะ พระพุทธเจ้ารับรอง นี่ขาย ความโง่ของตัวเองขนาดไหนแล้วจะเป็นพูดถึงว่าหาอุบายทำลายศาสนาก็ทำลายอย่างหนักเหมือนกัน มาพระอรหันต์ทั้งหลายสังขังสรณังคัจฉามิของสัตว์โลกที่นับถือกันมาจำนวนมากมายเท่าไหร่ ต้องพระพุทธเจ้ารับรองท่านจึงจะเป็นพระอรหันต์ได้ ถ้าพระพุทธเจ้ารับรองไม่รับรองเป็นไม่ได้เช่นเวลานี้พระพุทธเจ้านิพพานแล้ว พระอรหันต์ไม่มีไม่มีใครรับรองใช่ไหมล่ะ นี่เอาพูดตามความจริงต้องพูดอย่างนี้ พระพุทธเจ้าปรินิพพานไปแล้ว ไม่ไม่มีใครรับรองแล้วคือ พระอรหันต์ก็มีไม่ได้ มันเป็นอรหันต์ก็อรหันต์โมฆะ เมื่อคำพูดกันนี้ออกมาแสดง ที่ทีวีด้วยนะ ฟังที่มันเป็นยังไง ถ้าเป็นพระพระประเภทไหน เรียนมาจากคัมภีร์ไหน ถึงได้มาอวดได้ป้างป้างแบบไม่อายเลยนี่อืม มันดาพระอรหันต์ต้องพระพุทธเจ้ารับรอง ก่อนถึงจะเป็นอรหันต์ได้ นี่ที่เขาพูดออกมาในทีวีเอามาเล่าให้ฟังสะเทือนใจมากทีเดียว กับคำที่ว่า สารทิฏฐิโก ในบทธรรมคุณว่าสวากขาโตวตาสโม สารทิฏฐิโกนั่น ผู้ปฏิบัติจะพึงรู้เองเห็นเอง จากภาคปฏิบัติของตนตั้งแต่ขั้นต่ำจนถึงขั้นสูงสุดวิมุตตินิพพาน ถึงมุทิตังสมจริยังกตังกริยังนี่ นี่แหละ สารทิฏฐิโกพระพุทธเจ้าเองประกาศป้างมานี่คือองค์ศาสดา อืมไม่ใช่พระพุทธเจ้าจะเป็นศาสดาไปเที่ยวรับรองอรหันต์องค์นั้นคนนี้เป็นศาสดาด้วยพระวาจาที่เด็ดขาดสุดยอดดีแล้วว่าสารทิฏฐิโก ผู้ปฏิบัติจะพึงรู้เองเองจากผลงานของตนตั้งแต่พื้น ขึ้นพื้นจนกระทั่งถึงวิมุตติหลุดพ้นนี่คือสารทิฏฐิโกที่พระพุทธเจ้าประกาศนี่เป็นเครื่องยืนยัน ใน บทธรรมคุณก็เห็นอยู่นั่นนี่แหละดึงเครื่องยืนยัน คือว่า บรรดาพระเป็นพระอรหันต์ต้องพระพุทธเจ้า รับรอง ถึงจะถึงจะเป็นได้ใช่ไม่ได้เลย อืม โกงกันข้ามกับเหยียบหัวพระพุทธเจ้าไปต่อหน้าต่อตา ในทีวีนั่นให้คนทั้งโลกเขาได้เห็น อืมเป็นยังไงฟังที่คำพูดเช่นนี้ ว่าพระที่เลยนะออกมาพูดนะ มาพูดโกหกโลกแบบนี้นะอืม สันทิโกประกาศกว้างๆมาตั้งแต่วันองค์ศาสดาตรัสรู้สอนธรรมแก่โลกได้ตั้งแต่เบญจวัคคีย์มา เป็นสันทิโกล้วนๆทั้งนั้นทั้งนั้นเลยอืม นั่นเป็นยังไงอืม นี่แหละคำพูดอะเป็นอย่างนี้แหละฟังสิ อืม ที่ ไปพวกที่มหาไฟมันแฝงธรรมมันแฝงอย่างนี้ มันแฝงไปกับผู้ที่เทศก็ถือเพศบางว่าเป็นเพศเป็นพระด้วย ถ้าไปอ้างขึ้นมาอย่างนี้ เรียกว่าบัดซบที่สุดเลยทีเดียว คำพูดเช่นนี้ เป็นข้าศึกต่อพุทธศาสนาต่อพระวาจาพระพุทธเจ้าที่รับสั่งว่าสันทิฏฐิโก อืมผู้นี้เป็นผู้ธรรมชาตินี้เป็นผู้ตัดสินเองพระวาจาเท่านี้ออกครอบหมดเลยเดียวอืมไหนพระเจ้าต้องไปหารับรองรับรองบรรดาพระอรหันต์ที่สำเร็จขึ้นมาพระเจ้ารับรองจึงจะเป็นพระอรหันต์ได้ฟังที่น่ะ อืม นี่พระเจ้ากับปรินิพพานไปแล้วเรียกว่าพระอรหันต์ก็ไม่มีนะถ้ามีก็มีแต่หันไปทางนั้นหันไปทางนี้อย่างนั้นล่ะหันไปกินนั่นหันไปกินนี่หันไปโกหกโลกเขาเท่านั้นล่ะถ้ามีก็ดีนะเนี่ยอรหันต์ดังพุทธเจ้าว่าด้วยสันทิโกจะไม่มีนะ ถ้าเป็นอย่างว่านี่นะนี่ที่คำพูดที่มันเป็นอันตรายต่อธรรม เมื่อมันมีเป็นอันตรายอยู่นี่แล้วจะไม่พูดอย่างไงผู้รักษาธรรมมีอยู่นี่นะ มันสาพูดเรารักษาธรรมปฏิบัติธรรมเพื่อ ความรู้แจ้งเห็นจริงในธรรมแล้วเอาพระพุทธเจ้ามาอวดอะไรอวดประปาเถื่อนเถื่อนขายตัวเองนี่ มันกระเทือนใจมากอยู่นะคำพูดคำนี้นะ ไม่มีใครพูดแล้วพูดอย่างนี้ล่ะ ก็มีแต่พูดที่ออกทีวีประกาศทั่วโลกนะ พูดทีนี้ไม่ใช่ทีวีก็ออกทั่วประเทศได้เหมือนกันนี่วิทยุนี่เห็นไหมออกทั่วโลกนะเนี่ยเนี่ยที่เราพูดอยู่เวลานี้ นี่คือความจริง สันทิฏฐิโกอากาลิโกไม่มีการสถานที่เวลาเวลาขอให้ปฏิบัติเถิดนั่น ทั้งกิเลสทั้งธรรมเป็นอากาลิโกด้วยกัน กิเลสทำให้เกิดกิเลสเมื่อไรเกิดได้ทั้งนั้น ทำให้เกิดธรรมเกิดความดีงามทั้งหลายเกิดได้ทั้งนั้นทั้งนั้นนั่นอากาลิโก เอหิปัตติโก จะจะแปลทั้งหมดนี้ก็ได้จะเป็นอะไร ก็เป็นมหาวนี่ถ้ามาแปลท่านี้ไม่ได้เอาไปฆ่าอีตาบัวนี่อย่าให้มันเหลือเป็นมหาอยู่เลยก็ได้ไหมสวากขาโตภควตาธัมโมทัพธรรมผู้พิบัติเจ้าตรัสดีแล้วสามทิโกผู้ปฏิบัติจะพึงรู้ ผลของตนจากการ จะจะจะพึงรู้ด้วยตัวเองจากผลงานของตนนี้ด้วยตัวเองเท่านั้นไม่มีพระพุทธเจ้ามารับรองยืนยันสันติโกยืนยันไว้แล้วเข้าใจไหมนี่ อากาลิโกไม่มีการสถานที่เวลาเวลาใครปฏิบัติเมื่อไรก็รู้เมื่อนั้นเอหิปติโก อันนี้ทางปริยัติท่านก็ ท่านก็แปลตามปริยัติท่านแปลไม่ผิดเราก็ยอมรับก็เรียนปริยัติเหมือนกันเพราะท่านแปลตามศัพท์ตามแสงตามธาตุวิภัตติปัจจัย แปลอย่างนั้นท่านถูกต้องตามคำแปลของท่านแต่แยกออกมาหนึ่งเขาจะว่าเป็นหลวงตาบัวเลยเป็นมันเป็นหลวงตาบัวปลอมก็เอาว่าให้ว่าไปเราจะออกในภาคจากภาคปฏิบัติของเรานี่นะนี่ภาคปฏิบัติมันแทรกเข้ามาตรงนี้นะอืมมันมันแยกได้สองทางแล้วที่นี่นะ เอหิปฏิโก ในธรรมปริยัตินั้นเอหิหิตัวนั้นเป็นเครื่องบังคับเรียกคนอื่นให้มาดูนี่ทางปริยัติเอหิปฏิโกให้เรียกคนอื่นมาดูได้เป็นธรรมของจริงว่างั้นนะสามารถเรียกร้องคนอื่นมาดูได้เป็นธรรมของจริงกันว่าท่านแปลในทางปริยัติไม่ผิดเพราะถ้ามีพระปัจจัยบีบบังคับอยู่แล้วให้แปลอย่างนั้นนี่เราก็เรียนไปอย่างนั้นเราก็รู้อย่างเดียวกันเราไม่ค้าน ท่านแปลทางปริยัติสามารถที่จะเรียกร้องคนอื่นให้มาดูได้ธรรมของจริงนั่นว่างั้นนะ ทีนี้แยกเข้ามานี่ แล้วก็ทางภาคปฏิบัติเวลาปฏิบัติก็ไป เราเป็นผู้ปฏิบัติธรรมนี่นะ ธรรมนั่นแหละท่านสอนเรา เอหิปฏิโกคือเราปฏิบัติธรรมธรรมนั่นท่านสอนเรา ว่าเอหิปฏิโกให้ท่าน น้อมจิตเข้ามาสู่ตรงนี้ภายในนี้องค์อริยสัจ คือความตรัสรู้อยู่ที่นี่นี่ให้น้อมย้อนจิตเข้ามาเอหิปฏิโกให้ท่านย้อนจิตของท่านคือธรรมท่านสอนเราให้ย้อนจิตเข้ามาดูตรงนี้สันติติโกโอ เอหิปฏิโกเอหิให้ท่านเข้ามาปฏิโกให้ดูตรงนี้จะรู้จะเห็นตรงตรงนี้บัด นี่ท่านว่าอย่างนั้นเอหิปฏิโกให้น้อมจิตเข้ามาอย่าส่งสายแสไปข้างนอกให้ดูเข้ามาข้างในนี้นี่เป็นภาคปฏิบัติที่เราปฏิบัติมา เป็นอย่างนั้นมันรู้อย่างนี้มันเห็นอย่างนี้และปฏิบัติมาอย่างนี้ก็พูดอย่างนี้จะว่าจริงหรือปลอมเอาเอาออกประกาศได้เลยคำพูดหลวงตาบัวนี่นะ นี่เราปฏิบัติมาอย่างนี้คือน้อมจิตเข้ามานี่ในองค์อริยสัจคือทุกขังอริยสัจจังสมุทัยนิโรธมรรคอริยสัจจังอยู่ในนี้หมดย้อนเข้ามานี้จะเจออริยสัจอริยสัจคือเรือนรังแห่งมรรคผลนิพพานอยู่ตรงนี้นั่น ให้ดูตรงนี้ มันจะรู้แจ้งเห็นจริงในตรงนี้เอหิปติโกโอปนยิโกเราเห็นสิ่งใดสิ่งใดก็ตามให้น้อมเข้ามาเป็นธรรมเครื่องสอนตนนั่น นี่ละภาคปฏิบัติ ให้น้อมเข้ามาเป็นธรรมเครื่องสอนตน ปัจจังปัจจตังเบนิตโบเวนยูหิท่านผู้รู้ทั้งหลายจะรู้จำเพาะตนผู้ปฏิบัติเท่านั้นผู้ไม่ปฏิบัตินอนกอดเสื่อกอดหมอนจนกระทั่งวันตายก็ไม่รู้เข้าใจไหม ในวัดเหล่านี้มีไหม เสื่อหมอนหรือมองไปมีแต่เสื่อแต่หมอนแต่ ที่นอนหมอนมุ้งเหรอนั่นพิจารณาที่ หมดแล้วเนี่ยธรรมคุณแปลหมดแล้ววันนี้ วันนี้วันแปล วันแปลธรรมคุณมหาออกบ้างละวันนี้นะเออถึงมันออกออกสั้นที่มหานะเออ ก็มาเรียนมาแล้ว ชวนจะออกใช้ทางไหนก็ออกใช้โอเคอืม นี่ภาคปฏิบัติจึงเรียกว่าเป็นภาคที่ลึกซึ้งมากกว้างขวางมากทีเดียว อืมทางปริยัตินี่ถึงเรียนพระไตรปิฎกจบนั้นอย่าเข้าใจว่าได้มากนั่นนั่น เรียนไปตามร่องรอยแห่งตำรับตำราที่ท่านเขียนไว้อ่านไปอ่านไปเข้าใจไปจำได้ไปหลงลืมไปหลงลืมไปเรื่อยๆนะ นี่ทางภาคปริยัติ คือ ความจำอันนั้นได้แก่ความจำเรียนไปจำไปหลงลืมไปนี่ภาคความจริงที่นี่เอาปริยัตินั่นแหละเข้ามาปฏิบัติตัวเองเมื่อปฏิบัติแล้วความจริงจะเกิดขึ้นแล้วว่าศีลก็มีอยู่แล้วในตัวของเราอบอุ่นสมาธิอบรมจิตใจเข้าไปก็เริ่มจากความสมถะธรรมแล้วก็สมาธิธรรมเป็นวิปัสสนาธรรมไปเรื่อยเรื่อยขึ้นภายในใจ นี่ละเป็นภาคปฏิบัติภาคนี้เป็นภาคที่กว้างขวางมากทีเดียวความรู้จากภาคปฏิบัตินี้กว้างขวางมากเราเทียบว่าเหมือนไฟได้เชื้อนะ ภาคปริยัตินั้นเป็นภาคความจำเราเรียนไปแม้หนังสือเล่มเดียวอ่านไปถ้ายังไม่จบตรงไหนก็ยังไม่รู้ตรงนั้นจำไม่ได้ตรงนั้นนะ นี่แหละภาคปริยัตินะ หนังสือเล่มนั้นถ้าเราเรียนยังไม่จบยังอ่านยังไม่จบเราก็ยังไม่เข้าใจหมดในหนังสือเล่มนั้น อ่านจบแล้วจึงจะเข้าใจจำได้หลงลืมไปก็ผ่านไปได้นะ แต่ภาคปฏิบัตินี้ ไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะพอต่อเข้าภาคปฏิบัติมันเหมือนไฟได้เชื้อเชื้อไฟนี่คือสภาพแห่งความจริงทั้งหลายมีอยู่ทั่วดินแดนโลกธาตุเป็นสภาพแห่งความจริงทั้งหมดนะ ทีนี้ ไฟได้เชื้อไฟได้จากธรรมได้จากจิตนี่นะ เชื้อได้แก่สภาพธรรมทั้งหลายนี่ได้จากจิตตามเผาไหม้ไปคือว่าตามรู้ตามเห็นไปหมดเลยนี่ มันจะอยู่ลึกตื้นหยาบละเอียดแค่ไหนภาคปฏิบัตินี้จะเป็นเหมือนกับไฟได้เชื้อมันมันจะรู้ ที่แทรกซอกแทรกไปหมดตามสภาพแห่งความจริงทั้งหลายนี่ นี่เรียกว่าภาคปฏิบัติความรู้จากภาคปฏิบัติจึงกว้างขวางลึกซึ้งกว่าความรู้ทางภาคปริยัติที่เราจำมาเพียงเท่านั้นเล็กน้อยเท่านั้นนะภาคปฏิบัตินี่กว้างขวางมากทีเดียวให้มันเป็นขึ้นที่จิตใจที่น่ะเนี่ย พระพุทธเจ้าเกิดขึ้นที่จิตใจนะสอนโลกอยู่เวลานี้พระสงฆ์สาวกโกรธที่จิตใจเราพูดนี้ผิดไปที่ไหนเราก็ปฏิบัติ รู้รู้มากรู้น้อยเราก็รู้ตามทางด้านจิตใจได้นำความรู้เหล่านี้ออกมาพูดให้พี่น้องทั้งหลายฟังผิดไปไหนอืมเนี่ยเวลามันรู้มันรู้อย่างนั้นนะภาคปฏิบัติเวลาได้รู้เนี่ยมันกว้างขวางลึกซึ้งกระจายไปเรื่อยเรื่อยสภาพแห่งความจริงทั้งหลายมันสัมผัสสัมพันธ์ไปหมดนั่นแหละมันรู้ไปหมดนั่นเรียกว่าเหมือนว่าไฟไหม้ไปหมดนะรู้ไปหมดอย่างนี้ภาคปฏิบัติจึงเป็นภาคที่ละเอียดอ่อนสุดขีดที่เดียว ภาคปฏิบัติ ผู้ละกิเลสก็ละโดยภาคปฏิบัติ หลุดพ้นไปก็ภาคปฏิบัตินี่ละเรียกว่าไฟได้เชื้อทีนี้ก็รู้ไปหมดอะไรรู้ไปหมด เต็มเต็มกำลังของตัวเองตามนิสัยวาสนา ของผู้จะรู้หนักเบามากน้อยแต่รู้ ถ้าปฏิบัติให้ เกิดผลตามที่พระพุทธเจ้าทรงสอนไว้นั่นปฏิบัติตามนั้นรู้เห็นเต็มกำลังของตัวเองไปตามนั้นแหละ คือรู้ลึกซึ้งจังแตกฉานอย่างที่ท่านพูดอรหันต์สี่เห็นไหมล่ะ สุกาวิปัสสโกเป็นผู้ เรียกว่ารู้ธรรมอย่างสงบเรียบไปเลยนี่ บรรลุธรรมอย่างสงบเรียบไปเลยนี่ นี่เตวิโชได้วิชาสามปุเพนิวาสาวิญาณจตุปาติญาณ อัสวะขยญาณนี่ ชลพิญโยได้อภิญญาหกนี่เป็นปิ้งพิเศษไปเรื่อยๆ อืมจตุปฏิสัมพิทัปปโตนั่นสี่อรหันต์สี่ประเภทนะ ประเภทที่สองก็ได้วิชาสามประเภทที่ ที่สามก็ได้ชละพิญโยประเภทที่สี่จตุปฏิสัมพิทัปปโตแตกฉานในปฏิสัมภิทาญาณทั้งสี่นี่อรหันต์มีสี่ประเภทผลที่เกิดขึ้นจากความบริสุทธิ์ส่วนความบริสุทธิ์นั่นเสมอกันหมด แต่แขนงกิ่งก้านมันไม่ไม่เหมือนกันเหมือนต้นไม้ประเภทเดียวกันก็ตามเช่นไม้ตะเคียนนี่ต้นนี้เป็นอย่างนี้ดอกใบกิ่งก้านสาขาเป็นอย่างนั้นอย่างนั้นไม่ได้เหมือนกัน แต่เรียกว่าต้นตะเคียนเหมือนกันหรือไม้สักเหมือนกันแต่กิ่งก้านสาขามันแตกออกไปไม่ได้เหมือนกัน นี่ก็เหมือนกันความรู้จึงแยกเป็นสี่ประเภทออกไปสุขาวิปัสสโกเตวิโชชลาพิญโยจตุปฏิสัมพิทาปโต จตุปฏิสัมพิทาปโตคืออัฏฐปฏิสัมพิทาแตกฉานในอัต ในในอัตในธรรมทั้งหลายนี้กระจายออกไปละเอียดละอ ปฏิทาธรรมะปฏิสัมพิทาแตกฉานในธรรมอัตนี่แปลว่าเหมือน เหมือนเราเอาของมัดไว้กระทู้มัดเอาไว้พอแกะแก้ตอกออกนั่นกระจายออกไปเลยนี่อัฏฐปฏิสัมพิทานี่ธรรมะปฏิสัมพิทากระจายไปอย่างนั้น นี่นิรุติปฏิสัมพิทาแตกฉานในคำพูดคำจาเทศนาว่าการโต้ตอบ ทุกสิ่งทุกอย่างแตกฉาน ไม่ว่าการเทศนาว่าการไม่ว่าการโต้ตอบปัญหาการพูดการจาอะไรนี้ทันทุกอย่างทุกอย่าง นี่เรียกว่าดิรุติปฏิสัมภิทา จะทีนี้ออกจากขั้นที่สี่นี่นั่นแหละปฏิภาณอภิสัมภิทาอันนั้นแตกฉานครอบไปหมดเลยนี่อรหันต์ประเภทที่สี่นี่ประเภทที่ ยอดทีเดียว ในกิริยาสมมติที่นำออกไปใช้นะส่วนความบริสุทธิ์เสมอกันหมดนั่น นี่แหละท่านจึงแยกไว้เป็นประเภทประเภทความรู้ของผู้ปฏิบัติมีแยก แยกอย่างเดียวกันนี่เองความรู้ประเภทนี้ความรู้ประเภทนี้กระจายไปกระจายไปอย่างนั้นเอง นี่นี่แหละภาคปฏิบัติธรรมะเหล่านี้เป็นธรรมะสดๆร้อนๆสำหรับผู้ปฏิบัติผู้ปฏิบัติกอดคัมภีร์หลังหักตาย เป็นหนอนกัดแทะกระดาษอยู่ก็ไม่เกิดประโยชน์ทั้งเขาทั้งเรานั่นแหละ ถ้าออกไปปฏิบัติแล้วจะเกิดผลขึ้นมาเหมือนกับแปลนบ้านของเรามีแปลนเท่าไหร่แปลนบ้านออกมาไว้เต็มห้องมันก็เต็มถ้าไม่นำออกมา นำแปลนออกมาปลูกสร้างตามแปลนที่ชี้บอกไว้ ถ้าชี้ที่ปฏิบัติตามแปลนที่ชี้บอกไว้จะเอาบ้านคันนี้ไหนที่ไหนเอาแปลนมากลางสร้างตามนั้นก็เป็นไปตามนั้น อันนี้มรรคผลนิพพานกระจายไปเหมือนกับแปลนบ้านนั่นแหละแปลนมรรคผลนิพพานบาปบุญนรกสวรรค์พรหมโลกอยู่ในแปลนแห่งธรรมของพระเจ้าทั้งหมดไม่ได้ไปที่ไหนนะ นี่กระจายไปมันก็จะรู้จะเห็นตามนี้ท่านไม่ได้เอาของหลอกลวงมาสอนโลกนะท่านเอาของจริงนั้นนั้นมาสอนนี่แต่พวกเราผู้ไปอ่านนี่เป็นหนอนแทะกระดาษหลอกลวงตัวเองตื่นเงาตัวเองว่ารู้ว่าฉลาดอืมเป็นอะไรที่ว่าเป็นจอมปราชญ์สมัยปัจจุบันมีแต่กิเลสเต็มหัวใจ เอาธรรมมาแอบอ้างแล้วก็กิเลสเหยียบหัวธรรมอยู่ในตัวของผู้รู้นั่นแหละ รู้มากเท่าไหร่ยิ่งทิฏฐิมานะมากครับถ้าเป็นภาคความจำนะถ้าเป็นภาคความจริงรู้เท่าไหร่ยิ่งปล่อยยิ่งวางออกหมดไม่มีอะไรยึดถือไม่มีเข้าได้หมดสติฉานแม้อยู่ในครรภ์ก็ไม่แตะต้อง ให้ความสิทธิสมภาพกันหมดนี่คือรู้ด้วยความจริงรู้ธรรมรู้อย่างนี้รู้ด้วยความจำรู้เท่าไรทิฏฐิมานะยิ่งสูงถ้าไม่มีธรรมแฝงอยู่แล้วนั่นแหละคลังกิเลสทั้งหลายอยู่กับผู้ที่เรียนมากๆจำมากๆนั่นแหละนั่นแหละไม่ได้อยู่ที่ไหนถ้ามีธรรมแทรกกว่านั้นจะมีการคลี่คลายออกถ้ามีธรรมมากเท่าไรความรู้ทั้งนี้เป็นทั้งหมดนี้จะกลายเป็นเครื่องหนุนของธรรมไปหมดเลยนั่นจำมานะ ทุกคนวันนี้เปิดซะบ้างทุกอย่างวันหนึ่งเปิดแบบหนึ่งวันหนึ่งเปิดแบบหนึ่งให้ฟังนะทางการปฏิบัติ ใครอยากรู้ให้ปฏิบัติธรรม อย่ามาเป็นเรียนเป็นหนอนแทะกระดาษอยู่เฉยไม่เกิดประโยชน์เอามาอวดคุยโม้กันไม่เกิดประโยชน์เอาภาคปฏิบัติที่เรียนแล้วเราไปปฏิบัติที่ปฏิบัติแล้วคุณค่าจะเกิดขึ้นคุณค่าจะเกิดขึ้นพิษภัยอยู่ภายในตัวซึ่งเป็นทิฏฐิมานะมันจะกระจายของมันออกมันมีแต่ทำแล้วล้วนๆเข้าได้หมดเลย ไม่มีถือคำว่าถือเนื้อถือตัว สัตว์กับเรามี ความเสมอภาคกันไปหมดใจเขาใจเรานั่นไปอย่างนั้นนะเอาละวันนี้พูดเพียงเท่านี้ละพอ เอาที่นี่มีอะไรบ้างมา โอ้ว่าจะไม่พูดมันก็ไปใหญ่เลยแหละ
ไม่ไม่มีฮะแต่อยาก
ฮะ
อยากให้หลวงตาพเดียงที่ว่าพระสาวกองค์หนึ่งจะไปกราบทูลถามพระพุทธเจ้าฝนตกไปหลบอยู่ใต้ขุน
โอ้แต่จะไปอันนั้นอะไรก็ประกาศตั้งอยู่แล้ว
ครับ
ว่าพระพุทธเจ้าว่ามอบสันทิฏฐิโกให้เลยไม่ว่าสาวกองค์ใดก็เหมือนกันหมดเข้าใจไหมล่ะนั่น
ครับ
จำเป็นอะไรจะต้องพระพุทธเจ้าไปหารับรองจึงจะเป็นอรหันต์ขึ้นมาได้ ยังพูดอย่างโมฆะพูดอย่างฟังไม่ได้เลยนี่อืม สันติโกเท่านั้นประกาศตั้งขึ้นมา อย่างพระอัญญตระนะ อืมที่ว่าจะเข้าทูลถาม ปัญหาพระพุทธเจ้าอืม พอดีไปถึงใต้ถุนพระคันธกุฎี ฝนกำลังตก กระหน่ำลงอย่างหนักท่านก็ยืนอยู่นั่นท่านพิจารณาน้ำที่ น้ำฝนหยดย้อยลงมาจากชายคาลงมากระทบกับน้ำข้างล่าง มันกระทบกันแล้วตั้งเป็นต่อมเป็นฟองขึ้นมาแล้วดับไปดับไปท่านพิจารณาธรรม ส่วนละเอียดของท่านจวนจะถึงอยู่แล้วเนี่ย ท่านพิจารณาธรรมนั้นเข้ามาเทียบกับการเกิดการดับของสังขารความคิดดีก็ดีชั่วก็ดีเกิดดับทั้งนั้นทุกสิ่งทุกอย่างเป็นอาการของจิตเกิดแล้วดับไปทั้งนั้นทั้งนั้นท่านพิจารณาบรรลุธรรมปึ่งในสถานที่นั่น อืมพอฝนตกหยุดแล้วแทนที่จะขึ้นทูลถามพระเจ้ากลับเลยไม่ไปไม่ทูลถาม นั่นเป็นยังไงสันติโกหรือพระพุทธเจ้าต้องลงมาประกาศซะก่อนรับรองซะก่อน ว่าพระอริยตรงพระองค์นี้นะเธอ สำเร็จอยู่ใต้ถุนของเรานี่ยัง ยังปลอมนะนี่ต้องขึ้นมาหาเราให้เรารับรองไว้ก่อนงั้นเหรอ นี่พระอริยตระองค์นี้ พอบรรลุธรรมเสร็จแล้วแทนที่จะขึ้นทูลถามพระเจ้ากลับเลยนี่เห็นไหมล่ะตัวอย่างก็มีอย่างนี้ ไม่ทูลถามพระเจ้านี่เป็นอาหารปลอมหรือพระพุทธเจ้าไม่ได้ไม่ได้รับรองนะฟังที่นะฉันทิฏฐิโกรับรองอยู่แล้วนั่น ผู้ปฏิบัติตรงไหนฉันทิฏฐิโกจะประกาศอยู่กลางวานอยู่ในหัวใจนั้นตามธรรมทุกขั้นทุกขั้นที่ผลปรากฏขึ้นมาจะรู้จะเห็นเป็นลำดับดาไปนั่นเราทางวิมุตติหลุดพ้น ก็สมบูรณ์แบบอย่างพระอริยตระสมบูรณ์แบบแล้วบรรลุธรรมปึงกลับเลยนั่น ไม่ต้องไปทูลถามพระพุทธเจ้ารับรองซะก่อน เข้าใจเลย อันนี้นะแล้วก็ยอดเข้ามาหาวัดป่าวัดตราดอาจารย์อยู่วัดอยู่วาอยู่ในครัวฟืนครัวไฟอยู่ตามพระตำเนินนี่ก็เอาพระกันได้สำเร็จบนเสื่อบนหมอนแล้วให้ มาหาเราให้เรารับรองให้นะเข้าใจไหมให้หลวงตาบัวที่เป็นอาจารย์รับรองให้ เข้าใจเลย ให้ให้รับรองให้ใครรับรองจะรับรองอะไรเสื่อเธอขาด หมอนเธอขาดเขาเราจะรับรองนั่นมันขาดก็บอกว่าขาดไปไหมมักกิเลสขาดไม่มีมีแต่เสื่อแต่หมอนขาดเข้าใจไหมเราก็จะรับกันเราจะบอกอย่างนั้นว่ารับรองหรือไม่รับรองก็แล้วแต่เข้าใจไหม รับพอ
โอกาสโอกาสพระพุทธโฆสะที่องค์ที่เป็นประธานทำสังคายนา
ฮะ
เออพระพุทธโฆสะองค์ที่ ประธานทำสังคายนาจดจารึกเป็นตัวอักษรเป็นองค์แรกนะคะที่ลังกาค่ะท่านก็ปฏิญญาใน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 พระไตรปิฎกนั้นว่าท่าน สำเร็จเอ่อ เอ่ออรหันต์ปฏิสัมภิทาจตุปฏิสัมภิทา
ท่านเป็นอะไร
ท่านท่านจารึกไว้ในนั้น
ไหนว่าไงว่าไง
คือพระพุทธโฆสะในสมัยหลังพุทธกาลนะคะ
เออนั่นละ เออ
องค์ที่ท่านจดจารึกพระไตรปิฎกนะคะเป็นองค์แรกค่ะที่จารึกมาเป็นตัวอักษรเป็นองค์แรกนะคะในนั้นก็มีคำปฏิญญาว่าท่านท่านท่านบรรลุอรหันต์จตุปฏิสัมภิทา ใน
ท่านอะไรว่าไง
พระพุทธโฆสะค่ะที่ลังกา
เออนั่นแหละท่านเป็นอะไรที่นี่สุดท้ายเนี่ยตอนเจ้าตอนสุดท้ายเนี่ยเรา
ท่านบอกว่าท่านเป็นพระอรหันต์จตุปฏิสัมภิทาค่ะคือท่านท่านปฏิปฏิญญาค่ะ
แล้ว แล้วมีอะไรอีกที่อีกมาพูดกับเราให้เราฟังอ่ะ
คือเพราะว่าเพราะว่าท่าน เพราะว่าท่าน ท่านเอ่อเป็นหลังพุทธกาลไงคะเป็นสมัยหลังพุทธกาลท่านจดจารึกไว้อย่างนั้นนะคะ คือในในพระไตรปิฎก
แล้วมีเท่านั้นเหรอ
ตาต่างๆ
ถ้ามีเท่านั้นเราก็ยกให้ว่านี่คือหนอนแทะกระดาษตัวเก่งเอาเท่านั้นนะไม่เอามาก หนอนแทะกระดาษตัวเก่งว่างั้นเลยนะ ถามอะไรเลยแทนที่จะมามีข้อปัญหาถามเราเราจะได้ตอบรับกันกลับไม่ถามมาเล่าให้เราฟังก็คือหนอนแทะกระดาษยกให้เลยว่าเอามันอย่างนั้นนะพอดี แล้วมีอะไรอีกล่ะ ลงสุดท้ายมาลงหนอนแทะกระดาษเนี่ย
บูชาธรรมครับ
นะ
บูชาธรรม
บูชาธรรมเนี่ยเออเอาอันนี้ให้เลยเอา นี่บูชาธรรมเอาเอาปั๊บเออนั่น เอาละนี่ให้พรนะ เก้าโมงให้พร อิชิตังปฏิตังสุมหังทิปเมวะสมิจตุ สัพเพภูเรนโตสังกปาจันโทปนะระโสยถามณิโชติ ระโสยถาสัพพีติโยวิวาจันตุสัพพโรโค วินาศตุมาเตภวัตมันตารายโย สุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวาทานเก อายุวันโนสุขังภาลัง